คำเตือน คลิปนี้มีสปอยล์ ถ้ายังไม่ได้ดูกรุณาปิดคลิป แล้วไปดูมาก่อน แล้วค่อยกลับมาเปิดฟังคลิปทีหลังนะครับ การกลับมาพังงาดอีกครั้งนะครับของจักรวาล Monsterverse ที่ห่างหายไปนานนะครับ หลังโดนโควิดเล่นงานนะครับจนเป็นโรคเลื่อน กับ Godzilla x Kong The New Empire
What is that?
หนังที่รอนานก็ไม่นานมากนะครับ แต่ก็ถือว่าพอควรสำหรับคนที่เป็นแฟนจักรวาล Monsterverse นะครับ ก็ถือว่านานพอควร หลังจากประกาศสร้างนะครับ แถมซวยซ้ำนะครับ ผมดันไม่มี Apple ที วี นะครับ เลยอดดู Monarch นะครับ ไม่สามารถดู Monarch ได้เพื่อแก้ขัดระหว่างรอนะครับแต่ไม่เป็นไรก็ถือว่าไม่ได้แย่อะไรมากนะ บอกเลยแค่ว่าหนังเรื่องนี้ค่อนข้างดี แล้วก็สนุกมากๆนะครับ ในเรื่องของการที่เขาเนี่ยสามารถมอบความบันเทิงให้คนดูได้แบบดีมากๆ แต่ในแง่ของการนำเสนอเนื้อหาและการเล่าเรื่องเนี่ยดูจะเทอะทะและสเปะสปะกว่าภาคก็อดซิลล่าปะทะคองภาคก่อนอีกด้วยความที่เขาลดจำนวนตัวละครลงนะครับ เพื่อพยายามกลบจุดด้อยที่มีมาตั้งแต่ภาคแรก สุดท้ายนะครับมันก็กลบไม่ได้นะ หนำซ้ำมันเพิ่มด้วย มันเพิ่มช่องโหว่มากกว่าอีก เอาตรงๆคือเนื้อหาประเด็นเนี่ยดูไม่อร่อยเลยครับ มันอร่อยแต่ความบันเทิงครับ มันชิบหาย บันเทิงชิบหายและสนุกชิบหาย เรียกว่าเป็นหนังที่ดูเอามันอย่างเดียวจริงๆนั่นแหละนะครับอย่าได้สนใจเนื้อรงเนื้อเรื่องกันเลยนะ ดูเอามันอย่างเดียวนะครับสำหรับ Godzilla x Kong นะ เนื่องจากว่าหนังเนี่ยไม่สามารถถ่ายทอดเนื้อหาและประเด็นให้ออกมาดีได้นะครับ เลยนำเสนอได้แบบไม่ดีเท่าไหร่ เล่าได้ไม่ค่อยอร่อยนะครับ จนช่วง part บาง part เนี่ยแทบหลับเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเขาเล่าได้แบบสเปะสปะเกินไป แล้วก็จุดเชื่อมประเด็นก็มีไม่มากนะครับ เล่นง่ายไปด้วยซ้ำบางช่วงก็รีบเกินไปจนประเด็นบางอย่างตรงนั้นเนี่ยมันไม่เข้าหัวเราเลย เนื้อหาเนื้อเรื่องเนี่ยมันไม่เข้าหัวเลยครับ อีกอย่างบทภาคนี้ก็ไม่ได้มีอะไรใหม่เลยครับ บางอย่างแม่งเหมือนดู Jurassic Park ด้วยซ้ำอ่ะทำให้บทหนังภาคนี้ครับไม่ได้มีอะไรเด่นน่าจดจำเลย นอกจากความมัน โทนก็จำเจครับ เห็นใช้เกลื่อนมากๆเลยในหนังแนวผจญภัยแอคชั่นนะครับ ยกตัวอย่างก็อินเดียนาโจนหรือจูแมนจี้อะไรทำนองนี้ครับ แต่จังหวะการเล่าเรื่องและพล็อตหนังยังคงทำได้แบบอ่ะพอโอเคแหละ พอโอเคได้อยู่แม้ว่าพล็อตจะหลวมๆไปหน่อยก็ตามนะครับ เนื้อในหนังก็ไม่ได้มีอะไรแบบที่น่าสนใจน่าติดตามเลยสักนิดนะครับ เนื่องจากว่าอย่างที่บอกเล่าไม่ดี แล้วก็เสียดายนะครับ ตรงที่เขาเนี่ยปูเนื้อหาได้ไม่ดี แล้วก็เล่าจุดที่คองกับก็อดซิลล่าร่วมมือกันน้อยไป จนช่วงท้ายนะครับมันรู้สึกแล้วก็รับรู้ได้ชัดเจนเลยว่าหนังเนี่ยมันรีบเกินไปครับ แต่ก็นะ ทุกคนเข้าไปดูก็คงไม่ได้เสพเนื้อเรื่องกันอยู่แล้ว ไม่ได้เสพเนื้อหากันอยู่แล้วนะครับ ผมคือหนึ่งในนั้นพยายามไม่เสพเนื้อหานะครับ แต่กว่า สี่สิบ นาทีของหนัง หนังมันยาวหนึ่ง เอ่อ หนึ่งร้อยสิบห้า นาทีใช่ไหม ก็กว่า สี่สิบ นาทีอ่ะ สี่สิบ นาทีเลยนะครับ โคตรน่าเบื่อนะครับ โคตรน่าเบื่อ คือเข้าไปดูเพราะว่าเป็นแฟนจักรวาลนี้ครับ แล้วก็ชอบทั้งคองแล้วก็ก็อดซิลล่าเลยอ่ะ คือคง คงดูเอามันอย่างเดียวอ่ะ ตัวผมมันคือเข้าไปดูเอามันอย่างเดียวแบบไม่สนในเรื่องเลย แรกๆผมก็ดูเอามันนี่แหละ แต่ สี่สิบ นาทีแรกอ่ะ แม่งยัดเนื้อเรื่องมาเลยครับ เนื้อเรื่องปนประจนภัยนะครับ ก็พยายามไม่สนเนื้อเรื่องแล้วครับ แต่พอถึงช่วงเวลาหนึ่ง มันจะเน้นไปที่การเล่าเรื่องตัดสลับกับความสนุกตรงนั้นน่ะ มันเลยแบบขัดอารมณ์นิดหน่อย แล้วก็ปนน่าเบื่อนิดหน่อยครับ จนผมที่มาเพื่อเสพบรรยากาศและความสนุกครับ เกือบหลับไปเลย ยังดีครับกลับมาได้นะ เพราะว่าเขาเนี่ยก็ยัดฉากแอคชั่นแบบสนุกมันๆแบบไม่พักอะครับ แล้วก็ยังมีโมเมนต์น่ารักน่ารักน่าจดจำอยู่บ้าง แล้วก็ชอบความสร้างสรรค์และแนวคิดของตัวละครมากๆด้วย แต่ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครติดตามจักรวาลนี้มาจะรู้ดีว่า part ของมนุษย์นั้น นอกจากจะน่ารำคาญแล้วมันยังจืดชืดไม่น่าตามอีก และภาคนี้จืดกว่าเดิมแบบสุดๆไปเลย บางโมเมนต์บางซีนก็มีความรู้สึกเลยว่าใส่มาทำไมเหมือนกัน แต่ถ้าเทียบกับภาคก่อนผมว่าเขาลดทอนเรื่องราวของฝั่งมนุษย์ลงแล้ว ถือว่าน้อยลงกว่าคราวก่อนแหละ แต่มันก็ยังมีความไม่จำเป็นปะปนมาอยู่ดี ถ้าไม่มีงานพากย์ไทยของน้าติ่งแล้วก็ทีมพากย์ไทยนะ ที่เอาแบบพากย์ได้ดีอ่ะ แล้วก็ช่วยให้หนัง ดู dialogue ดูน่าติดตามอะครับ คือช่วยไว้เยอะมาก ผมว่า part มนุษย์อะจะอร่อยกว่านี้แน่นอนครับ ถ้าเขาปรับเนื้อหาดีๆ เล่าดีๆ ปูดีๆ นะครับ โชคยังดีที่การพากย์ของน้าติ่งเนี่ยช่วยไว้ได้เยอะมากๆ ความฮาระดับล้านครับ แต่ซับไทยกลับไม่ฮาเลยสักนิด ทำให้ part มนุษย์จืดกว่าเดิม แต่พากย์ไทยทำให้รสชาติดีขึ้น ก็ถือว่าดีแหละครับ เขาลดทอนการเล่าฝั่งคนลง เห็นได้ชัดมากๆจากที่เขาเล่าเรื่องฝั่งคองนะครับ แล้วก็ฝั่งไททัน แต่ก็ไม่ได้เยอะเท่าคองนะครับ เมื่อเทียบกับ Godzilla แล้วจริงๆควรเปลี่ยนชื่อเรื่องด้วยซ้ำเป็นคอง X Godzilla นะครับ ไม่ใช่ Godzilla x Kong นะ เพราะว่าเขาเล่าเรื่องราวฝั่งคองเยอะกว่าฝั่งก็อดซะอีกนะครับ เรียกได้ว่าฝั่งก็อดเนี่ยมีแบบปะปายมาแค่นั้นเลย ก็ถือว่า service คนดูใช้ได้เลยครับ ใช้ได้เลย แต่ในมุมมองของผมเนี่ย มันเหมือนหนังอวดงานสร้างว่ะ ที่เอาใจแฟนคลับอ่ะ ใครที่ไม่ได้ตามตั้งแต่แรกนะครับ หรือไม่ใช่แฟนคลับเนี่ย ผมว่าเฉยๆนะกับงานสร้าง เหมือนเพื่อนผมอะครับ นั่งข้างๆอ่ะ หลับยาวเลย ตื่นเฉพาะตอนแม่งเดือดๆมันๆกาวๆครับ แต่ก็ยอมรับครับ ซี จี สวยงาม และดูพัฒนากว่าภาคก่อนเยอะมากๆ มีรายละเอียดที่เพิ่มขึ้น ตัวของก็เท่ขึ้นมาก แบบโอ้โห มี มีหงอก มีเขางอก มีหนวดงอก โอ้โห เท่ชิบหาย คองแม่งเท่มากครับในภาคนี้ ก็อดซิลล่าก็สวยขึ้นเลยครับ รายละเอียดชัดขึ้น เท่เหมือนกัน แต่ตอนได้ออร่าสีชมพูนี่นึกว่า เอ่อ ก็อดซิลล่าแต่งตัวเพื่อที่จะไปดูบาร์บี้ซะอีกนะ <laughs> พี่ก๊อตของผมนะ แต่ก็สวยครับ ชอบนะ ชอบร่างนี้อยู่นิดๆนะ แต่ก็ใช่ว่า ซี จี จะเนียนทุกซีน มีบางซีนลอยครับ แต่ก็มองข้ามได้เพราะว่าความตะการตาครับ กับงานสร้างฉากพื้นหลังอ่ะ มันสวยครับ ก็มองข้ามได้ แค่บางซีนก็คิดว่าเป็นแอนิเมชันอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมก็ชอบแหละการนำเสนอนะในเรื่องของ ซี จี ก็ถือว่าโอเค รวมถึงการนำเสนอวิสัยทัศน์ของผู้กำกับนะครับ เขานำเสนอวิสัยทัศน์ของตัวเองที่มีต่อ Hollow Earth ได้ดีมากๆ ค่อนข้างมีจินตนาการที่สร้างสรรค์เลย แถมยังสามารถขยายจักรวาล Monsterverse ไปได้ไกลขึ้นอีกนะครับ สามารถเพิ่มมิติของจักรวาลในภาคนี้ให้กว้างขึ้นไกลขึ้นสูงขึ้นไปอีกครับ ส่วนเนื้อหาฝั่งคองในส่วนตรงนี้เนี่ยผมเหมือนดูลิงตีกันนะครับ เหมือนดู เอ่อ ลิงแย่งอำนาจกันแล้วกันเหมือนหนังเรื่องเอฟอะเรื่องเรื่องอะไรวะลืมชื่อมันชื่ออะไรนะไอ้ วลีเด็ดอะซีซ่ากลับบ้านแล้วอะเอาชิบหายลืมชื่ออ๋อเออ พิภพวานอนเออนั่นแหละจังหวะคล้ายกันเลยคองบทเยอะมากๆครับแต่ยังดีที่ part คองน่าสนใจอยู่ตรง moment มินิคองอะครับ ดูน่ารักดีเหมือนเล่น God of War ครับคือคองแม่งถือขวานขวานอะ ขวานน้ำแข็งอะของเมียมันอะเออ ก็คือเหมือนกับเคโทสอะถือ ขวานน้ำแข็งของเมียเออส่วนคองก็ถือ เอ่อขวานที่เป็นเกล็ดหลังของไอ้เนี่ย ก็อดซิลล่าเออ เหมือนเป๊ะนะแล้วก็ไอ้มินิคองนี่ก็เหมือนกับอาร์เทสมากนะตอนมันนั่งกินอาหารกันก็แบบ มานี่ boy boy come here ประมาณนี้เลย part นี้ก็ <laughs> ก็ก็ดีนะ part สำหรับคองกับมินิคองก็ชอบนะชอบเลยนึกถึงเครโทสกับอาร์เทียสแบบสุดๆเลยส่วนพี่ก๊อตก็เหมือนตัวเสริมนะครับบทไม่เยอะแต่ว่าโผล่มาก็ทรงพลังแล้วก็น่าเกรงขามแต่ความน่าเกรงขามมันไม่ได้เยอะครับ เนื่องจากว่ามันมี moment น่าเอ็นดูแล้วก็เก่ามากๆครับของพี่ก๊อตนะ คือภาพจำครับของพวกเราคือราชาแห่ง monster ที่น่าเกรงขามและเป็น monster ที่น่ากลัวมากๆเหมือนใน Godzilla Minus One นะครับแต่แม่งเอ้ยพี่ก๊อตกูไปนอนขดตัวในคอลอสเซียมนะครับทำตัวเป็นแมวไปได้ แม่ไปแนวน่ารักซะแล้วกาวครับกาวชิบหายเลยแต่โคตรชอบ ชอบครับดูน่ารักเออน่ารักและชอบด้วยเป็น moment ที่เอ้ย เฮ้ย ชอบว่ะพี่ก๊อตได้เตียงใหม่แล้วเว้ย เหมือนพี่ก๊อตเราจะชอบที่นอนใหม่เอามากๆครับสู้เสร็จแบบสู้ตอนไคลแม็กซ์เสร็จอะครับ ปะทะกับสเกลคิงกับชิโมเสร็จใช่ไหม เออคือร่วมมือกับคองเสร็จแล้วอ่ะกลับมานอนที่เดิมในคอลอสเซียมครับ ที่อิตาลีอะครับคือกลับมานอนที่เดิมขดตัวเหมือนเดิมด้วยแล้วประเด็นคือตอนออกอ่ะ ทำคอลอสเซียมไม่เชิงพังครับมันแค่เตะเตะแบบ ไม่ไม่พังครับไม่พัง ไม่พังมากไม่เสียหายเยอะแต่ก็ ก็เสียหายแหละแต่ขากลับกลับมานอนอ่ะขากลับมานอนอ่ะ พี่ก๊อตเขาบรรจงมากเลยครับไม่อยากให้ที่นอนตัวเองพังคือกลับมาแบบบรรจงเกินดูพี่ก๊อตเขาจะชอบที่นอนอันนี้มากๆเลยครับ ก้าวเท้าอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้ที่นอนพังแต่ถามว่าชอบไหมก็ชอบดีครับชอบกาวดีชอบดีเออ หนังมันมี moment มุมแบบนี้ก็โอเคนะมุมพี่ก๊อตแบบนี้ก็น่ารักดีชอบครับมอบความบันเทิงแบบมากๆเลยครับแอคชั่นก็สนุกมันมากๆนะถ้าใครจะไปดูก็ไปดูเลยไปดูอย่าไปสนใจ เอ่อคำวิจารณ์ของนักวิจารณ์ครับใน Rotten Tomato ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับเรามาดูฝั่งคนดูดีกว่าเราเสพความมันอยู่แล้วไปดู Godzilla versus Kong อ่ะเราไปเสพมันอยู่แล้วครับเสพความมันอยู่แล้วความสนุกอยู่แล้วไม่ได้ไปดูเนื้อเรื่องอะไรขนาดนั้นถ้าอยากดูเนื้อเรื่องนู่นเลย Monarch Monarch Legacy เอ้ยผู้ชื่อเรื่องถูกบ่เออถูกแหละนั่นแหละไปดูเลยถ้ามี Apple ที วี นะครับส่วนภาคนี้ก็ดูเพื่อความสนุกนะครับเสพความสนุกความมันแค่นั้นจริงๆไม่ต้องคิดเยอะอะไรมากครับแอคชั่นก็สนุกมันมากๆก็ไม่ต้องคิดเยอะเสพกงเสพกาวครับกาวคุณภาพด้วย <laughs> เออโดยเฉพาะก็อดซิลล่าจับคองทำท่า suplex อะครับผมนี่ฮะนี่คือดูมวยปล้ำเหรอ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เหรอคือเพื่อนผมอะตื่นเลยเว้ยขำอะขำฉากนี้มากคือต้องการตัวก็อดซิลล่าเลยทันทีอะครับไอ้ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี อะโหท่า suplex อย่างสวยเลยซ้ำลายครับความกาวยังไม่หมดแค่นั้นพี่ก๊อตกูกระโดดได้ด้วยกระโดดได้ไม่พอครับโดนคองขึ้นขี่อีกแต่ชอบครับเท่ดีเป็น moment ที่เท่ครับเท่เลยตอนที่คองขึ้นขี่ก็อดซิลล่าโหเท่ชิบหายสนุกครับสนุกเลยครับสนุกอร่อยมากๆด้วยนะถ้าดูเอามันนะครับแต่ในเรื่องของเนื้อเรื่องนี้ไม่อร่อยเลยเอาแค่ว่าดูเอาสนุกพอหนังจะอร่อยขึ้นมากๆถ้าคุณอย่าถ้าคุณแบบไม่ใส่ใจในเรื่องเลยแต่ในใจก็คิดเหมือนกันครับว่าจบภาคนี้แล้วเนี่ย MonsterVerse จะไปยังไงต่อเพราะว่าจะเล่นมุกซ้ำเอาคองกับก็อดซิลล่ามาเจอกันอีกก็ทำได้ยากแล้วดูสิว่าจะเล่นมุกไหนต่อจะเล่ายังไงไปต่อยังไงให้น่าสนใจนะครับหรือว่าจะหยิบเอาไททันตัวอื่นมาเล่าแต่ก็ต้องรับความเสี่ยงนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีคองกับก็อดซิลล่าคงยากหน่อยนะครับที่จะทำเงินที่จะน่าสนใจก็กลัวว่ามาขนาดนี้แล้วเขาจะหมดมุกนะครับที่จะไปต่อข้างหน้านะแต่ภาคนี้ก็ประสบความสำเร็จแหละครับทั้งในด้านของรายได้นะที่ถือว่าค่อนข้างโอเคและในด้านของการ service แฟนก็ทำได้ดีมากๆคนดูอยากเห็นอะไรครับผู้กำกับแม่งจัดให้เต็มที่เลยเต็มที่จริงๆเสพเอาเลยครับความกาวความมันความสนุกถือว่าทำได้ดีอร่อยเต็มปากเต็มคำส่วนนักแสดงผมว่าเขาแสดงได้ดีนะครับน่าชื่นชมเหมือนเดิมแค่ค่อนข้างไม่จอยกับตัวละครเท่าไหร่นะครับหมายถึงตัวผมเนี่ยไม่จอยกับตัวละครเลยคงเพราะว่าบางตัวเนี่ยโดนลดบทลงด้วยมั้งแล้วก็มีหลายอย่างที่ขัดใจพอควรครับบางซีนนี่ขัดอารมณ์เลยกำลังสนุกตัดสลับมาคั่นครับแต่บางซีนนี่ตัดคั่นมาฝั่งคนได้ดีก็ถือว่าน่าชื่นชมครับเพราะว่าช่วงที่เล่าถึงคองตอนที่คองออกผจญภัยมันมีซีนบางซีนที่มันน่าเบื่อครับการที่เอาคนมาคั่นก็ถือว่าอันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันจังหวะดีแต่อย่างที่บอกครับมันไม่อร่อย นะนักแสดงก็ยังคงเล่นดีแหละ ทั้งคุณรีเบคก้าฮอลล์นะครับที่ขาดไม่ได้เลยในหนังเรื่องของคองกับก็อดซิลล่าและก็อาจจะขาดไม่ได้ใน จักรวาล MonsterVerse นะครับ รวมถึงไบรอันไทลีเฮนลีนะครับที่เล่นดี และเล่นฮา นะครับสามารถกลบบรรยากาศ part มนุษย์ที่คนไม่ค่อยสนใจได้ แดนสตีเวนเองที่ ก็ทำออกมาได้ดีครับมาตรฐานเลยครับส่งบทได้ดีกับคุณไบรอันไทลี่เฮนรี่ครับพร้อมคำคมที่คมอยู่แต่คนดูไม่สนใจ นะครับน้องเคลลี่เองที่ยังคงแสดงดีนะครับตามมาตรฐาน ก็ถือว่า ส่งบทจังหวะดีเหมือนเดิมนะครับเป็นนักแสดงเด็กที่เป็น ผู้พิการนะครับผู้พิการ ไม่สามารถพูดได้นะครับต้องใช้ภาษามือ นะเรียกว่าอะไรนะหูหนวกเออเรียกว่าหูหนวก ต้องใช้ภาษามือพูดก็ เล่นได้ดีนะครับเกินคาดด้วย ยังคงดีพอๆกับตอนที่ดูคอง versus Godzilla ภาคแรกครับ แต่ถ้าให้พูดรวมๆนะครับจังหวะนักแสดงทั้งหมดเนี่ยมันแปลกๆเดี๋ยวดราม่าบ้างเดี๋ยวประเด็นครอบครัวบ้างมันยัดจังหวะแปลกๆมาให้ครับแต่ก็ถือว่านักแสดงทำได้ดีแค่เป็นส่วนเสริมที่เหมือนจะไม่จำเป็นก็ได้แต่ก็ใช่ว่าไม่ควรมีเลย เอาเป็นว่าหนังเรื่องนี้นะครับถ้าซูเพล็กเต็มสิบไปเลย และคะแนนหนังแปดเต็มสิบครับ เป็นหนังที่สนุกแล้วก็ขี้โม้ชิบหายแต่โคตรสนุกโคตรกาว แต่ในส่วนของเนื้อหากว่าจะจูนติดและเข้าใจข้อมูลที่หนังยัดเข้ามาก็เกือบจบเรื่องแล้วครับ เอาเป็นว่าถ้าจะไปดูก็ไปดูได้ครับแนะนำ IMAX หรือ เอ่อ Screen X ใช่ไหม โฟร์ ดี เอ็กซ์ มี โฟร์ ดี เอ็กซ์ IMAX นะครับ IMAX ทรี ดี แล้วก็โรงปกติแบบ ทรี ดี นะครับก็ไปดูกันได้ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ซ้ำปกติแบบภาคไทยด้วยจะดีมากนะครับไอ้ระบบรอบๆตัวนี้มันเรียกว่าอะไรนะ เออ Screen X ป่ะนั่นแหละระบบนั้นก็ก็เห็นอยู่ครับก็น่าดูเหมือนกัน ค่อนข้างเก็บรายละเอียดได้รอบรอบแบบกว้างๆเลยครับ ทัศนียภาพสภาพแวดล้อมใน Hollow Earth ค่อนข้างเก็บได้ดี นะสำหรับคนที่ไปดู Screen X หรือเปล่าไม่รู้มันเรียกงี้เปล่าจำไม่ได้แต่ก็อยากให้ดูภาคไทยจริงๆครับนะติ่งภาคดี นะครับเอาสภาพมนุษย์นี่น่าสนใจเลยนะหมายถึง dialogue นะ ยกตัวอย่างก็ โอ้ขอต้อนรับเข้าสู่สารคดีนะครับ ประมาณนั้นนะครับหรือไม่ก็ ไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจกันนะครับคุณผู้ชม ประมาณนั้นเลยครับ โคตรชอบน้าติ่งพากย์เลย ก็ไปดูเถอะครับ แนะนำเลย ส่วนใครฟังมาถึงจุดๆนี้ครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผม ถ้าคลิปนี้เนี่ยรีวิวแบบติดขัดหรือไม่ถูกใจใครก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ คุณอาจจะเสพเนื้อเรื่องแต่ผมเนี่ยเน้นดูสนุกแต่ผมเชื่อว่ากว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูเอามัน เหมือนผมแน่นอนนะครับ มันเป็นหนังที่ควรดูเอามันจริงๆ และมันสนุก สนุกสุดๆนะครับ แอคชั่นโคตรเดือดโคตรมัน นะ โอเค ก็ถ้ามีเสียงรบกวนแล้วขออภัยไว้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปถัดไป Adios
เราเพิ่มศักยภาพเข้าไปนิดหน่อย
เหรอ?